ข้อสอบข้อนี้เป็นข้อสอบคณิตศาสตร์นานาชาติม.ต้นรอบแรก ปี 2564 ข้อที่ 9 โจทย์บอกว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาจำนวน 5 คน มีอายุต่างกันดังนี้คือ 6 ปี 7 ปี 8 ปี 9 ปี และ 10 ปี ถ้าสุ่มเลือกนักเรียนมา 2 คน แล้วความน่าจะเป็นที่ได้นักเรียนมีอายุต่างกันอย่างน้อย 2 ปีเป็นเท่าไหร่ ให้ตอบเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง โจทย์ถามหาค่าความน่าจะเป็นเนาะ ความน่าจะเป็นก็คือ PE คือความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่เราสนใจจะต้องเท่ากับ จำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจหารด้วยจำนวนเหตุการณ์ที่มีโอกาสเกิดขึ้นทั้งหมดก็คือ NE ส่วนด้วย NS ซึ่งจำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจหรือ NE นั้นคือ นักเรียนที่เราสุ่มมานั้นเนี่ย2คนเนี่ยมีอายุต่างกันอย่างน้อย 2 ปี ส่วน NS หรือจำนวนสมาชิกของ Sample Space ก็คือ นักเรียน 5 คน ทำการสุ่มเลือกมา 2 คน จะมี จำนวนวิธีที่ สุ่มได้กี่วิธี ข้อนี้เนี่ยเราจะหาจำนวนสมาชิกของ Sample Space ก็คือ จากนักเรียน 5 คนสุ่มเลือกมา 2 คนเนี่ยเราจะใช้วิธีการจัดหมู่เข้ามาช่วย วิธีการจัดหมู่คืออะไรเรามาดู การจัดหมู่ เป็นการเลือกสิ่งของเนาะโดยเราไม่สนใจลำดับไม่ได้มีความสำคัญ เขาบอกว่าถ้ามีสิ่งของที่แตกต่างกัน n สิ่ง นำมาจัดหมู่ คราวละ r สิ่ง โดยที่ r น้อยกว่าหรือเท่ากับ n จะมีจำนวนวิธีจัดได้จะเท่ากับ CNR วิธี โดยที่ CNR วิธีนี้ ก็คือ n เลือก r นั่นเอง จากสิ่งของ n สิ่งเลือกมา r สิ่ง เหมือนกับโจทย์เลยจากนักเรียน 5 คนเราเลือกมา 2 คนถูกไหม มันก็คือ 5 เลือก 2 สูตรในการหาจำนวนวิธีก็จะเท่ากับ n fact หารด้วย n ลบ r fact คูณกับ r fact อันนี้เป็นสูตรในการจัดหมู่ ถามว่า n fact คืออะไร n fact หรือ factorial ที่ n factorial n หรือ n factorial เป็นสัญลักษณ์ที่ใช้แทนผลคูณของจำนวนเต็มบวก คือถ้า n เป็นจำนวนเต็มบวก n fact ความหมายของมันก็คือ n คูณกับ n ลบ1 n ลบ2 n ลบ3ไปเรื่อยๆจนถึง 1 เช่น ถ้าครูจะเขียน5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1ก็สามารถเขียนแทนได้ด้วย5 fact อย่างนี้เป็นต้น หรือ3 fact ก็คือ3คูณ2คูณ1นั่นเอง เป็นสัญลักษณ์ที่ใช้ เขียนแทนผลคูณของจำนวนเต็มบวก ทีนี้จากโจทย์เราจะมาหาจำนวนสมาชิกของ Sample Space จากนักเรียนทั้งหมดเนี่ย5คนเราสุ่มเลือกมา2คน จากการจัดหมู่ เราจะหา จำนวนสมาชิกของ Sample Space ก่อนว่าเท่ากับเท่าไหร่ จากการจัดหมู่ก็คือ5เลือกมา2เนาะ5คนเลือกมา2คน ก็จะเท่ากับ5 fac ส่วนด้วย5ลบ2 fac คูณกับ2 fac ก็จะเท่ากับ5 fac ส่วนด้วย3 fac คูณกับ2 fac 5 fac คืออะไร5 fac คือ5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1 3 fac คือ3คูณ2คูณ1แล้วก็2 fac ก็คือ2คูณ1ทีนี้มันก็หารกันหมดไปก้อนนี้หารกันหมดไป2 1 2 2 2 4แสดงว่ามีวิธีการเลือกนักเรียนเนี่ยจาก5คนเลือกมา2คน อยู่ด้วยกัน10วิธี ดังนั้น จำนวนสมาชิกของ Sample Space ก็จะเท่ากับ10ต่อมาเราจะมาหา จำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจคือเหตุการณ์ที่เราสนใจเนี่ยว่านักเรียน2คนที่เราเลือกมาเนี่ยมีอายุต่างกันอย่างน้อย2ปี ต่างกันอย่างน้อย2ปีก็คือตั้งแต่2ปีขึ้นไปเนาะคำว่าอย่างน้อยก็คือ2ปี3ปี4ปีในที่นี้ต่างกันมากสุดกี่ปี4ปีใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องคิดทุกกรณีเลยคือต่างกัน2ปีมีกี่วิธีต่างกัน3ปีมีกี่วิธีและต่างกัน4ปีมีกี่วิธี เราก็มาพิจารณาจำนวนวิธีที่เด็กจะอายุต่างกัน2ปีก่อน ตอนนี้เรากำลังจะหาจำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจละ วิธีที่เด็ก อายุ ต่างกัน2ปี วิธีที่เด็กอายุต่างกัน2ปีก็ได้แก่อะไรบ้าง เด็กที่สุ่มมาก็อาจจะเป็น6 8เนาะ6ปีกับ8ปี7ปีกับ9ปี แล้วก็8ปีกับ10ปี ก็หมดแล้วเพราะฉะนั้นกรณีนี้ก็มี3วิธี ถ้าอายุต่างกัน3ปี ได้แก่อะไรบ้าง ก็มี6ปีกับ9ปีแล้วก็7ปีกับ10ปีกรณีนี้ก็มี2วิธี เด็กอายุต่างกัน4ปี ก็ได้แก่ 6 ปีกับ 10 ปีอ่ะกรณีนี้ก็มี 1 วิธี เพราะฉะนั้น จำนวนวิธี ที่จะได้เด็กอายุต่างกันอย่างน้อย 2 ปี รวมแล้วมีกี่วิธีก็คือ3บวก2บวก1ก็คือ 6 วิธีนั่นเอง ดังนั้น จำนวน เหตุการณ์ที่เราสนใจก็จะเท่ากับ 6 เราก็สามารถคำนวณหาค่าความน่าจะเป็น ตามที่โจทย์ต้องการได้แล้ว ดังนั้น PE ก็จะเท่ากับ NE ส่วน NS ก็คือ 6 ส่วน 10 ก็จะเท่ากับ 0.60 เนาะเพราะโจทย์บอกให้เราตอบเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง เพราะฉะนั้นค่าความน่าจะเป็นที่ได้นักเรียนมีอายุต่างกันอย่างน้อย 2 ปี ก็จะเท่ากับ 0.60 นั่นเอง